โอเคนะครับทุกคนคือหลังจาก part ที่แล้วนะฮะ เอ้ยไม่ใช่ เออ อันนี้คลิปนี้ผมอัดต่อจาก เออซีรีส์ของเรานะ คือคลิปเนี้ย แป๊บหนึ่ง คือคลิปเนี้ยทุกคน เอ้ยผมน่ารักว่ะ ดูดิ ชุดนักเรียน มี creeper ข้างหลังด้วย แบบกำลังวัยรุ่นวัยรุ่นนะ ชุดเนี้ยคือแบบกำลังแบบสะพายกระเป๋าไปอะไรแบบนี้ไง มีแบบแต่งชุด creeper น่ารักน่ารักเหมือนจอนนี่อ่ะใน Skylaxy Channel อ่ะ เออ ก็นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น เออ double เอ้ยไม่ใช่โซโล่ไป คลิปนี้อาจจะอัดต่อจากไอซีรีส์ของเราเลยนะฮะ ซีรีส์เอาชีวิตรอด อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ รู้แค่ว่าเราอัดต่อจากไอซีรีส์นั้นเลยนะฮะทุกคน ก่อนอื่นนะครับ ฟาร์มคงฟาร์มของให้เรียบร้อย แล้วก็ตาม step ครับ ตัวไหนที่จะมาซ่ากับเราเราจะไม่หยองนะไอ้น้องนะ เราจะไปจัดการมันให้มันรู้ซึ้ง รู้ซึ้งถึงความโหดของเรานะฮะ ไปเกาะเพชร ดูเหมือนว่าเกาะเพชรไก่ๆนี่มันจะไม่อุ้ยเกินเกินเกินเน่เน่ทำเป็นตกทำเป็นตกทำเป็นกระโดดเผลอกระโดดไม่ใช่กระโดดนะ ไม่ได้เผลอนะ ตั้งใจกระโดดเองนะ อ่า ไม่เอาอ่ะ เออ เอาแบบนี้แล้วกันนะ เอาแบบนี้ละกัน เอาแบบนี้เลยละกัน นี้เลยละกัน แบบนี้เลยละกันนะ แบบนี้เลยละกัน อุ๊ย มันตกไปแล้วอะโอเค thank you อย่างนี้เลยละกัน อย่างนี้เลยละกัน ไปแล้วจ้ะ มาจื้อปึ๊บปึ๊บ โอ้โห จูเอ้ย ตรงนี้ เอ้ย จำได้นะ จำได้นะ เกือบแล้วนะเอ้ย เฮ้ย สวยอะเฮ้ย ใครรู้บ้าง ตรงนี้ผมยังไม่รู้นะ เด็กเอาก่อนนะ อ้อ ดาบสี่ไดมอนด์ใกล้ละ อีกนิดเดียว อีกเพียงนิดเดียวเท่านั้น ไปไปไป ไปครับ เออ สี่อันพอดี สี่อันพอดีเป๊ะหรอ ไอ้บลูไม่ทำอะไรเลยหรอ ไปหลอยไอ้บลูเลยแล้วกันนะ ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันนะน้องชาย เดี๋ยวเจอกัน ไอ้บลู คุณคือเป้าหมายรายต่อไปนะครับ คุณบลูครับ คุณคือเป้าหมายรายต่อไปที่ผมจะมาเอาดาบ มาเอาเกาะแล้วก็ไปสู้กับคุณนะครับนะ นี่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  อันนี้แหละของที่ต้องการนะฮะ อันนี้มันคือของที่ชอบ แป๊บหนึ่งนะ ไปซื้อ pickaxe ลืม pickaxe อืม นี่ ปึ๊บปึ๊บโอเค ผมจะไม่หยองนะฮะ เอ้ย เอาวะเอามันกำลังต่อมาแล้ว มันกำลังต่อมาแล้ว นี่มันต่อไปเกาะนู้น เราไปเลยแล้วกันนะ นี่ นี่ นี่ถ้าเป็นตะมินกลัวนิดนึง อยู่ไหมล่ะมันอยู่ไหมล่ะ อยู่ไหมล่ะ บุ้มไปแล้วทีนึง บุ้มไปแล้วทีนึง อุ้ยแม่งก็มี แม่งก็มีเกม แม่งก็มีเหมือนกันนะ มันก็มีเหมือนกัน เล่นเชิงเก่ง เล่นเชิงเก่งอยู่ เล่นเชิงเก่งอยู่ไอ้นี่ ไอ้นี่แมง อุ้ย มันก็เกินไปหรือเปล่าวะ โอ้โห ซื้อไปแล้วอะซื้อที่ขุดไปแล้วอะ ได้ได้ได้ เดี๋ยวชำระแค้นการ เดี๋ยวชำระแค้นการ เดี๋ยวกลับไปเลย เดี๋ยวกลับไปหาเลย นะ เดี๋ยวกลับไปหาแบบทันทันทีทันใจไว้ไว้ให้โชคนะ เดี๋ยวกลับไปหาแบบทันทีทันใจเลย ได้ได้ได้ ได้ครับพี่ครับ ได้เลยครับ ได้เลยครับ เดี๋ยว delivery delivery เลย delivery ไปส่งเลยครับ delivery ตูนี่แหละ นะ ยังไง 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 ยังไงการ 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 ยังไง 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 ปาไปแล้วดอกหนึ่ง ข้างหลังมึงอะ ข้างหลังอะ ไม่เห็นเหรอวะน่ะ ไอ้โง่ โง่ โง่ โง่แล้วนะ โง่แล้วก็กระโดดมา ฟาด ฟาดหน้าสองที สามที สี่ที สี่ทีแตก แตกครับพี่ครับ เฮ้ย โอ้โห โดนได้ไงอะ ผมต่อขึ้นมาสี่บล็อกแล้วนะ ผมได้เกาะฟาร์มแล้ว เกาะสีน้ำเงิน เอ้ย เกาะสี เกาะสีบลู ผมได้ ผมได้เกาะที่ฟาร์มได้ละ ข้างหลังมึงอะ โอ้โห อย่างเกรียนแป๊บนึง เมื่อกี้โคตรเกรียนอะ คือแบบ มันมันเหวอเลยอะ เมื่อกี้เนี้ย เห็นหน้ามันไหม เมื่อกี้มันเหวอเลย นะ มันเหวอเลยครับ ไปเอา ไดมอนด์ได้สี่อันแล้ว โคตรเยอะ โคตรเยอะ กลับฐานแป๊บ มันไม่มีทางมาทำลายฐานผมได้นะ เพราะว่าผมแบบ ผมเก่งไง ฮิวพูแล้วก็ โอเค ไปไปพี่ พี่ครับ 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 จะรีบไปไหนครับพี่ ไอ้สีน้ำเงินมันเป็นเกาะฟาร์มเราแล้ว เราจะได้ฟาร์มสองเกาะจะได้ไปแบบมีโอกาสชนะ ไอ้นี่ไอ้นี่มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนหรอ อืม พาไป ชะตากรรมเดิมนะ โอ้ย โอ้ตูนนี่แหละชะตากรรมเดิมไม่ใช่มึง โอเค ตูนนี่แหละ นะ โอ้โห ได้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  เล่นแบบนี้ก็ได้นะ ได้เลยได้เลย ได้เลยได้เลย ได้เลย ผมต้องการแบบนี้ ของชอบนะ ของชอบนะ ก็มีอันนี้อีกพอแล้วพอแล้วก็ ชะตากรรมเดิมเลยนะ ชะตากรรมเดิมไหมล่ะ ตูนแหละชะตากรรมเดิมแตกเหมือนเดิม เป๊ะๆ โดนไอ้โดนไอ้ลูกไฟบ้านั่น โอ้โห อยากโดนชะตากรรมเดิมไหมล่ะ ฮะ ยังไม่เข็ดหลาบหรอ หืม ยังบอกเข็ดหลาบดือ เข็ดหลาบ เข็ดหลาบ ยังบอกเข็ดหลาบ ยังมาแล้ว อุ้ยไอ้นั่นไง ไปไป แตก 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 โอเค แตกไป ผมก็เกือบแตกนะเอาจริงไหม คือผมเนี่ยก็เกือบแตกเหมือนกัน แต่ว่าก็ผ่านมาได้ครับ ก็ชนะครับ แล้วไงอ่ะ แล้วไงอ่ะ เจ็ดโกมา มีไอรอนอีกไหมล่ะ สิบเก้าอันเองอ่ะ เออ ขอเบิ่มๆนิดนึง ก็เก็บไอ้เจ้าของนี้เอาไว้ ใส่เข้าไป ไป ชะตากรรมเดิมครับ ไม่เปลี่ยนครับ โดนเบสบัคฆ่าครับ ขอบคุณครับ ชะตากรรมเดิมครับ คือเวลาที่จริงมันสู้ผมได้นะ แต่ว่ามันลนไง คือมันทำอะไรไม่ถูกอ่ะ มันแบบอยู่ๆก็โดนตีแล้วคือมันลนไง หันไปซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาแตก ตามนั้น ไหนครับพี่ครับ พี่ครับ ผมดีลิเวอรี่มาแล้วครับ พี่ครับ ยังไม่มีใครฟาร์ม emerald เลย สวย แบบนี้ก็สวยสิครับพี่ พี่บ่าวครับ พี่บ่าว พี่บ่าวครับ อีกบล็อกหนึ่งน่าจะกระโดดถึงพอดีเป๊ะ สวย โอ้ emerald emerald สองเม็ดโอ้แจ่มแจ่ม แจ่มจริงๆ แจ่มจริงๆบอกติ้งนั่งติ้งนั่งไป ไปครับไปครับไปครับด่วนๆครับก่อนที่มันจะมีคนมาฆ่าเรานะฮะ เราเป็นสายแบบสายแบบสายแบบเขาเรียกนะ สายแบบล่อลวงอ่ะ you know ไม่ใช่ว่ามีคนมาฆ่าเรานะตอนนี้ไม่เอานะ จบชีวิตเลยนะ จบบทเลยนะที่เราฟาร์มกันมา ที่เราฟาร์มกันมานี่คือไม่มีความหมายเลยนะทุกคน ปึ๊บกระโดดไป อันนี้เราเก็บหรือยังอะ ยังไม่ได้เก็บโอเคอย่างเยอะอย่างเยอะ คือมันเยอะจริงนะ กระโดดไปอย่าตกนะครับอย่าตกนะครับ อย่าตกนะครับขอร้อง ขอร้องล่ะ ไม่เอานะบล็อกพอไหมเนี่ย กระโดดไปโอเค น่าจะพอดีสี่บล็อกโอ้โหได้อีกสี่ เฮ้ยเกิน เฮ้ยแต่มันเราเรามันเหลือแค่สีน้ำสีเหลืองกับสีเราแค่นั้นเองใช่ไหม มา แปดได้หรอ ล็อกแล้วแล้วก็ iron forge โอเค โอ้ emerald ใช่ไหม ไปค้าเป็น นี่ เอาหรอจะเอาหรอ ได้นะไอ้ไว้ บึ้มไปทีหนึ่งตกไหมล่ะ ไม่ตก ไม่ตกด้วย ได้ได้ได้เลย ได้เลย ได้เลยแตกเอ้าแค่เนี้ย หล่นละผมเริ่มหล่นละ อืม ไว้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  สีขาวทีมสีขาว อยู่สักไกลเชีย แล้วคือแล้วคือมาสักไกลเชียนะ มาสักไกลเลยนะ ไอ้สีขาวนะ ไอ้สีขาวมาสักไกลเชียนะ เดี๋ยวผมไปไอเดอร์โพยัดหน้ามันมันจะได้รู้ซึ้ง มันจะได้รู้ซึ้งถึงความโหดร้ายทารุณที่มันทำกับผม ไอ้ ไอ้สองไอ้สองไอ้สองไอ้ตึงกับบูตูโอ้โหย มันดักตั้งแต่ตอนไหนวะ โอ้โหมันเจ็บใจว่ะ เจ็บใจ เจ็บใจแบบมากๆ มากๆ โอ้โห ไอ้นี่มึง ยืนเก๊ก ยืนเก๊กหล่อเชียร์ใส่ชุดทหารด้วย ยืนเก๊กซะหล่อเชียนะ ยืนเก๊กซะหล่อเชียนะ โอเคไปทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้ที่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะ คือช่วงนี้ subscribe ไม่เพิ่มเลยนะ ใครดูแล้วก็กดแล้วก็โอเค ก็แล้วแล้วไปนะ โอเคก็อะไรวะเนี่ย โอเค ผมรู้แล้วว่าจะเอาปกคลิปจากไหน นี่เลยครับพี่ นี่เลยครับ capture ให้มันสวยๆนิดนึง ตรงนี้ละกัน ตรงนี้ละกัน อย่างสวย โอเคไปทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ